บ้านเลขที่ 113/7 ริมถนนสายเก่าทางฝั่งตะวันตกของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งที่ปล่อยร้างมานานหลายสิบปี ผู้คนต่างเรียกมันว่า บ้านเลขที่ 113/7 บ้านที่ไม่มีใครกล้า แม้แต่จะเดินผ่านตอนกลางคืน ว่ากันว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัว รัตนโชติ ครอบครัวฐานะดีที่อยู่กันพร้อมหน้า พ่อ แม่ ลูกสาววัย 7 ขวบชื่อนิดา แต่แล้ววันหนึ่ง กลางดึกในคืนฝนตกหนัก เสียงกรีดร้องดังสนั่นจากบ้านหลังนั้น ได้ปลุกทั้งหมู่บ้าน วันรุ่งขึ้น ตำรวจมาถึง พบเพียงร่างของสามีภรรยาในสภาพถูกแทงนับสิบแผลบนเตียงนอน ส่วนเด็กหญิงนิดา หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่นั้นมา บ้านก็ถูกปล่อยร้าง แต่กลับมีผู้คนพูดกันว่า เสียงหัวเราะเด็กเล็ก และเสียงลากโซ่เหล็ก ยังคงดังก้องอยู่ทุกค่ำคืน ปัจจุบัน ปี 2025 นักศึกษากลุ่มหนึ่งจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจำนวนสี่คน ตูน แอน บอล และเมย์ ตัดสินใจเดินทางมาที่หมู่บ้าน เพื่อถ่ายทำสารคดีเรื่อง บ้านผีสิงแห่งความลับ พวกเขาเชื่อว่าทุกเรื่องราวล้วนมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ และไม่มีผีจริง คืนแรกที่เข้าพัก พวกเขากางเต็นท์หน้าบ้าน เตรียมอุปกรณ์ไว้ถ่ายตอนกลางคืน ทันทีที่เข็มนาฬิกาชี้ตรงเที่ยงคืน ไฟจากกล้องอินฟราเรดเริ่มจับความเคลื่อนไหวได้จากหน้าต่างชั้นสอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างใน เสียงหัวเราะเด็กดังมาจากในบ้าน ตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหูว่า หนูหนาว ช่วยหนูด้วย แอนกรีดร้องเมื่อเห็นเงาดำเล็กๆ ยืนอยู่ข้างหลังตูนในกล้อง บอลวิ่งเข้าไปจะเปิดไฟ แต่ไฟทั้งหมดก็ดับลงทันที เหลือเพียงแสงจากกล้องที่ส่องไปเห็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงเก่าๆ วางอยู่หน้าประตู แต่สิ่งที่แปลกคือ ตุ๊กตานั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นมาก่อน และที่น่าสะพรึงกว่านั้นคือ ใต้ตุ๊กตามีคราบเลือดเป็นทางลากยาวเข้าไปในบ้าน
ลุงกับป้าไปไหนอะ อ๋อตอบเรียบๆ ว่า อยู่ข้างใน เดี๋ยวพาเข้าไป เราเดินเข้าบ้าน ทุกอย่างมืด แม้จะเป็นช่วงเย็นแต่ในบ้านไม่มีใครเปิดไฟเลยกลิ่นเหม็นอับโชยออกมาเหมือนบ้านร้าง ฉันเริ่มไม่มั่นใจ แน่ใจนะว่าอยู่บ้าน อ๋อพูดเบาๆว่า อยู่ แต่ไม่ใช่แบบที่แอมคิด แล้วเขาก็เดินนำขึ้นบันไดไป ฉันลังเล แต่ก็เดินตามไป จนถึงหน้าห้องหนึ่ง ประตูไม้เก่าๆ ที่ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน อ๋อบอกว่า เข้าไปสิ แม่รออยู่ ฉันเปิดประตูเข้าไป ข้างในมืดสนิท มีแค่เสียงหายใจแผ่วๆ และกลิ่นเหม็นเน่าแรงมาก ทันใดนั้น ไฟกระพริบแวบหนึ่ง ทำให้ฉันเห็นบางสิ่งกองอยู่ที่พื้น มันคือร่างของแม่อ๋อ ที่ตายไปแล้วหลายวัน ฉันกรี๊ดลั่น วิ่งถอยหลัง แต่อ๋อกลับยืนนิ่ง แล้วยิ้ม ยิ้มกว้างกว่าเดิมแบบผิดธรรมชาติ เขาพูดว่า <laughs> แอม รู้ไหม แม่ไม่ได้ไปไหน แม่อยู่กับเราตลอด อยู่ในตัวเรา เขาหัวเราะ แล้วจู่ๆร่างของเขาก็บิดเบี้ยว ตาเบิกโพง ผิวพองเหมือนโดนไฟเผา เสียงแหบต่ำ ไม่ใช่เสียงของอ๋ออีกต่อไป มันพูดว่า ฉันกลับมาแล้วลูก แล้วแอมจะอยู่กับพวกเราตลอดไป หลังจากนั้นฉันจำอะไรไม่ได้เลย ตื่นมาอีกทีที่โรงพยาบาล ชาวบ้านบอกว่าฉันวิ่งออกมาจากบ้านอ๋อตอนกลางคืน ทั้งตัวเปื้อนเลือด และบ้านหลังนั้น ไม่มีใครอยู่มาตั้งแต่พ่อแม่อ๋อตายไปเมื่อ 5 ปีก่อน แล้วอ๋อหายไปไหน ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แต่บางคนเคยเจอ ชายคนหนึ่งหน้าคล้ายอ๋อ เดินไปตามทุ่งนาตอนค่ำๆ และพูดกับไทยบางคนที่มองไม่เห็น แม่ หิวใช่ไหม เดี๋ยวพาไปหาอีกคน ระวังไว้ให้ดี บางครั้ง ผีไม่ได้อยู่ในบ้านร้าง แต่อาจซ่อนอยู่ในร่างของคนที่ยังยิ้มให้คุณอยู่ก็ได้
คืนนั้นฝนตกพรำ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสี ดังติ๋งติ๋งอยู่ตลอดเวลา เอิงนอนอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆของบ้านไม้เก่า หลังจากที่เธอกลับมาจากทำงานดึก ร่างกายอ่อนล้าจนแทบจะลุกไม่ไหว ตอนแรกเธอหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่กลางดึกกลับรู้สึกเหมือนมีใครยืนมองอยู่ตรงปลายเตียง ลืมตาขึ้น มืดสนิท ไม่มีแม้แต่เงาไฟจากถนน สายตาเริ่มปรับแสงได้ เอิงจึงเห็นเงาดำ สูงฉลูด รูปร่างคล้ายคน แต่บิดเบี้ยวผิดรูป ยืนก้มหน้ามองเธออยู่ เอิงพยายามจะขยับตัว แต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกหินกดทับ ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เสียงฝนที่เคยดังกลับเงียบลง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เงาดำนั้นเริ่มค่อยๆ ก้มลงมาชิดหน้า
เธอได้ยินเสียงหอบแผ่วๆ และกลิ่นคาวเหมือนเลือดสดลอยเข้าจมูก อย่ามองตา เสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังอยู่ข้างหู เอิงพยายามจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ขณะเดียวกัน เงานั้นเอามือเย็นจัดกดลงบนหน้าอก ความเย็นไหลเข้าสู่ร่างจนปลายนิ้วชา ทันใดนั้น ตึง เสียงเหมือนของหนักตกลงบนพื้น เงาดำหายไปทันที เอิงพรวดลุกขึ้นมาได้ แต่ห้องกลับว่างเปล่า มีเพียงประตูที่แง้มอยู่นิดหน่อย ราวกับมีใครเพิ่งเดินออกไป คืนนั้นฝนตกพรำ เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสี ดังติ๋งติ๋งอยู่ตลอดเวลา เอิงนอนอยู่คนเดียวในห้องเล็กๆ ของบ้านไม้เก่า หลังจากที่เธอกลับมาจากทำงานดึก ร่างกายอ่อนล้าจนแทบจะลุกไม่ไหว ตอนแรกเธอหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่กลางดึกกลับรู้สึกเหมือนมีใครยืนมองอยู่ตรงปลายเตียง ลืมตาขึ้น มืดสนิท ไม่มีแม้แต่เงาไฟจากถนน สายตาเริ่มปรับแสงได้ เอิงจึงเห็นเงาดำ สูงฉลูด รูปร่างคล้ายคน แต่บิดเบี้ยวผิดรูป ยืนก้มหน้ามองเธออยู่ เอิงพยายามจะขยับตัว แต่ร่างกลับหนักเหมือนถูกหินกดทับ ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เสียงฝนที่เคยดังกลับเงียบลง
คืนนั้นฝนตกปรอยๆ ผมขับรถกลับบ้านทางลัดผ่านป่าช้าร้างที่คนในหมู่บ้านไม่ค่อยกล้าผ่านกันนัก สองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงกับหมอกขาวลอยต่ำจนแทบจะคลุมถนน ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าเป็นลำยาวๆ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ทันใดนั้น แสงไฟหน้ารถสะท้อนกับอะไรสีขาวๆ ริมถนน ผมเพ่งสายตา ผู้หญิงชุดขาวยืนก้มหน้าอยู่ข้างเจดีย์เก่าๆ ในป่าช้า ผมใจเต้นแรง มือกำพวงมาลัยแน่น ไม่กล้าละสายตา แล้วเธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดเหมือนไร้เลือด ปากยิ้มบางๆ ก่อนพูดเสียงเบาแต่ชัดเจนว่า มาหาหน่อย เสียงนั้นเหมือนสะกดให้ลมหายใจผมติดขัด พอรู้สึกตัว ผมก็กดคันเร่งสุดแรง ขับฝ่าหมอกออกมาจนไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย
ลุงกับป้าไปไหนอะอ๋อตอบเรียบๆว่า อยู่ข้างใน เดี๋ยวพาเข้าไป เราเดินเข้าบ้าน ทุกอย่างมืด แม้จะเป็นช่วงเย็นแต่ในบ้านไม่มีใครเปิดไฟเลย กลิ่นเหม็นอับโชยออกมาเหมือนบ้านร้าง ฉันเริ่มไม่มั่นใจ แน่ใจนะว่าอยู่บ้าน อ๋อพูดเบาๆว่า อยู่ แต่ไม่ใช่แบบที่แอมคิด แล้วเขาก็เดินนำขึ้นบันไดไป ฉันลังเล แต่ก็เดินตามไป จนถึงหน้าห้องหนึ่ง ประตูไม้เก่าๆ ที่ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน อ๋อบอกว่า เข้าไปสิ แม่รออยู่ ฉันเปิดประตูเข้าไป ข้างในมืดสนิท มีแค่เสียงหายใจแผ่วๆ และกลิ่นเหม็นเน่าแรงมาก ทันใดนั้น ไฟกระพริบแวบหนึ่ง ทำให้ฉันเห็นบางสิ่งกองอยู่ที่พื้น มันคือร่างของแม่อ๋อ ที่ตายไปแล้วหลายวัน ฉันกรี๊ดลั่น วิ่งถอยหลัง แต่อ๋อกลับยืนนิ่ง แล้วยิ้ม ยิ้มกว้างกว่าเดิมแบบผิดธรรมชาติ เขาพูดว่า <laughs> แอม รู้ไหม แม่ไม่ได้ไปไหน แม่อยู่กับเราตลอด อยู่ในตัวเรา เขาหัวเราะ แล้วจู่ๆร่างของเขาก็บิดเบี้ยว ตาเบิกโพลง ผิวพองเหมือนโดนไฟเผา เสียงแหบต่ำ ไม่ใช่เสียงของอ๋ออีกต่อไป มันพูดว่า ฉันกลับมาแล้วลูก แล้วแอมจะอยู่กับพวกเราตลอดไป หลังจากนั้นฉันจำอะไรไม่ได้เลย ตื่นมาอีกทีที่โรงพยาบาล ชาวบ้านบอกว่าฉันวิ่งออกมาจากบ้านอ๋อตอนกลางคืน ทั้งตัวเปื้อนเลือด และบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่มาตั้งแต่พ่อแม่อ๋อตายไปเมื่อ 5 ปีก่อน แล้วอ๋อหายไปไหน ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แต่บางคนเคยเจอ ชายคนหนึ่งหน้าคล้ายอ๋อ เดินไปตามทุ่งนาตอนค่ำๆ และพูดกับใครบางคนที่มองไม่เห็น แม่ หิวใช่ไหม เดี๋ยวพาไปหาอีกคน ระวังไว้ให้ดี บางครั้ง ผีไม่ได้อยู่ในบ้านร้าง แต่อาจซ่อนอยู่ในร่างของคนที่ยังยิ้มให้คุณอยู่ก็ได้
เรื่อง ฝีเท้าที่ไม่ควรได้ยิน คืนนี้ ถนนในหมู่บ้านเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดแทรกผ่านใบไม้และเสียงหมาเห่าลึกๆอยู่ไกลๆ น้ำตาล เด็กสาววัย 20 ต้นๆ กำลังเดินกลับบ้าน หลังจากไปช่วยเพื่อนเก็บร้าน บ้านเธออยู่เกือบสุดหมู่บ้าน ต้องเดินผ่านทางดินแคบๆข้างทุ่งนา ที่ในอดีตเคยเป็นป่าช้าเก่า ในความมืด เธอได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วๆอยู่ด้านหลัง กุ๊กกัก กุ๊กกัก ตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อนบ้าน แต่พอหันกลับไป ไม่มีใคร เธอขมวดคิ้วแล้วเดินต่อ ฝีเท้าก็ยังตามมา คราวนี้ชัดขึ้น และช้าลง เหมือนจงใจให้เธอได้ยิน
หัวใจเต้นแรง ร่างกายเริ่มเย็นเฉียบ เมื่อเธอเร่งฝีเท้า เสียงนั้นก็เร่งตาม กุ๊ก กัก กุ๊ก กัก พอหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุดทันที เหมือนยืนอยู่ข้างหลังเป๊ก เธอตัดสินใจกลั้นใจหันกลับไปอีกครั้ง แสงจากไฟฉายเล็กๆ ส่องไปบนทางว่างเปล่า ไม่มีเงาคน แต่ที่พื้นดินกลับมีรอยเท้าเปียกน้ำโคลน ก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้ โดยที่ไม่มีใครเหยียบอยู่ น้ำตาลเริ่มถอยหลัง แต่ในความมืดนั้น เสียงหายใจแผ่วๆดังอยู่ข้างหู พร้อมกับเสียงกระซิบแหบต่ำ กลับบ้าน ไม่ทันหรอก ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบ กลิ่นเหม็นสาบโชยเข้าจมูก บางสิ่งเย็นเฉียบจับข้อเท้าเธอไว้ และเสียงฝีเท้านั้น ดังขึ้นจากทุกทิศรอบตัว
คืนหนึ่ง นนท์กลับจากทำงานดึก ถนนมืดเงียบ มีเพียงแสงไฟถนนกระพริบเป็นบางดวง เขาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านป่าช้าเก่าๆที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ตามธรรมเนียมคนแถวนั้นเล่ากันว่า ถ้าใครขับผ่านตอนดึก อย่าหันมองเข้าไปข้างใน เพราะอาจจะเจอสิ่งที่ไม่ควรเจอ นนท์พยายามไม่สนใจ แต่ทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนมีใครนั่งซ้อนท้ายมา ทั้งที่ตอนแรกเบาะว่างเปล่า เสียงลมเย็นวูบพัดมากระทบต้นคอ ทำให้ขนลุกชัน เมื่อถึงบ้าน เขารีบจอดรถ ปิดประตูห้องนอน แล้วนอนคลุมโปง แต่ไม่นานก็ได้ยินเสียงเคาะบนประตูห้องเบาๆ เหมือนมีใครมาเคาะเรียก เขาคิดว่าอาจเป็นแม่หรือพ่อ แต่พอเอ่ยถามว่า ใครครับ กลับไม่มีเสียงตอบ เสียงเคาะยังคงดังต่อเนื่อง จากเบาๆ กลายเป็นแรงขึ้น ก๊อก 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 นนท์เริ่มกลัวจนเหงื่อท่วม แต่พอเขาแอบมองลอดช่องใต้ประตู สิ่งที่เห็นคือ เท้าของผู้หญิงคู่หนึ่ง ยืนหันหลังให้ แต่ปลายเท้ากลับด้าน หันเข้าประตู ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับพรึบ เสียงเคาะเงียบหายไป แต่ในความมืด นนท์กลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาใกล้หูว่า เปิดประตูให้ฉันหน่อย